Ladies and gentlemen, welcome to Farewell Party. Export Flight Attendant Batch 18 to New Zealand. Oh, no lah, new position. วิรัชลา TAA 1634 ปัจจุบันเป็นแม่เลี้ยงเมืองเจียงใหม่เจ้า ของบริษัททัวร์ J&A พิชยิน TAA 1642 ปัจจุบันเจ้าของกิจการนมผึ้ง และจำหน่ายเครื่องสำอางเกาหลีเกาหลี คาวาอิเวอร์
너무너무 예뻐 맘이 너무 예뻐 첫눈에 반했어 꼭 집은
กาญจนา TAA 1641 ปัจจุบันทำงานเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอยู่แผนก Culture เน้นสร้างความสัมพันธ์ในองค์กร เดี๋ยวไปเตะบอล เดี๋ยวไปตีแบด วิไลรัตน์ TAA 1635 ปัจจุบันเป็นออดิเตอร์สาวผู้รักความถูกต้องและยุติธรรม
开封有国包青天，铁面无私辨忠奸。
และก็ขอย้อนไปถึงอีกสองนาง ผู้บุกเบิกการลาออกของรุ่นเราเมื่อครั้งกระนู้นยุวดี TAA 1326 ปัจจุบันเพิ่งจบปริญญาโทมาหมาดๆมีครอบครัวที่อบอุ่น และเปิดกิจการ Ticket House รับจองตั๋วทูทั่วราชอาณาจักร
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา
วาริฉี TAA 1636 ปัจจุบันบินสู้อยู่แล้วยอดบรูไนหาตังเลี้ยงลูกสาวผู้น่ารักน่ารักหนึ่งคน
وحلف ما تعود مرسول الحب فين مشيتي فين غبتي علينا.
เฮ้ยคิดถึงวันเก่าๆเนาะ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่วันอังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพ ฤหัสว่างเปล่า ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอ วันที่ได้ใกล้กัน วันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอ วันที่ฉันพูดไป วันที่เธอรับฟัง อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่า อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
ลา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  ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลา จากวันนี้ จดจำไว้ ที่เรานั้นสัญญาร่วมกัน จะผูกพันเพื่อนกันเรื่อยไป จะไม่ลืม ไม่ทอดทิ้ง จะคิดถึงเมื่อยามเจอใคร ส่งจะมาถึงเธอแน่นอนสัญญา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลา คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษาไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดี เพื่อนเอ๋ย ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลา คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษาไว้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดี เพื่อนเอ๋ ย ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลา ลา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  ลา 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 ลาลา ลา ลา ลาลาลา ลาดิดาดิโอ ลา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  ลาลา
ถึงแม้ว่าวันนี้ทุกคนจะแยกย้ายกันไปตามเส้นทางที่ตัวเองได้เลือก แต่ก็เชื่อว่าทุกความทรงจำดีๆระหว่างพวกเรา จะยังคงอยู่ร่วมกัน ตลอดไป